4. นรกบริวาร ระบบเสริมแห่งกรรม รอบๆขุมใหญ่มีนรกย่อยมากมาย เช่น นรกขว้างหิน นรกขุดตา นรกหนามเหล็ก สำหรับผู้พูดเท็จ ล่วงศีลหรือคดโกงผู้อื่น แต่ละแห่งตรงกับอารมณ์ของกรรมที่ตนเคยทำ 5. ระยะเวลาแห่งกรรม ยาวนานนับอสงไขยกัป ในนรกไม่มีวันเวลาแบบมนุษย์หนึ่งวันของสัตว์นรกอาจเท่าพันปีมนุษย์ บางขุมต้องอยู่จนกรรมสิ้น ซึ่งกินเวลายาวนานเกินนับ แม้พระพุทธเจ้าหลายองค์เกิดดับไปแล้ว พวกเขายังอยู่ที่เดิม นี่คืออสงไขยกัป เวลาที่ยาวนานเกินคณานับ 6. แก่นธรรมของแผนที่นรก นรกไม่ใช่เรื่องลึกลับของศาสนา แต่เป็นแบบจำลองของจิต ไฟคือความโกรธ น้ำแข็งคือความเฉยชา เหล็กคือความยึดมั่น ทุกขุมคือภาพสะท้อนของสภาวะจิตที่ยังไม่ดับกรรม ไม่ใช่การลงโทษจากเทพเจ้า แต่เป็นผลของพลังกรรมที่ใจตนสร้างเอง จิตที่เต็มด้วยโทสะย่อมตกสู่แดนแห่งไฟ จิตที่เย็นชาย่อมสู่แดนแห่งน้ำแข็ง เพราะโลกหลังความตายคือกระจกสะท้อนใจอย่างแท้จริง นรกไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในใจเราในทุกขณะ เมื่อใจร้อน เรากำลังสัมผัสนรกขุมแรก แต่ถ้าใจสงบ เย็น และสว่าง แม้อยู่ในโลกมนุษย์ ก็อยู่เหนือยมโลกแล้วเช่นกัน ผู้ใดดับไฟแห่งโทสะและละลายน้ำแข็งแห่งความเฉยชาได้ ผู้นั้นแม้อยู่ในโลกมนุษย์ก็ได้ข้ามนรกแล้ว ตอนต่อไป นรกร้อน เพลิงกรรมแห่งโทสะ เราจะพาเข้าไปกลางขุมนรกทั้ง8เพื่อดูว่าไฟที่เผาผู้อื่น เผาเรากลับอย่างไร